โอ้ยทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือป้าดินอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊ดินนี่หมกดงหมึกแดงน็อตวรฤทธิ์นี่วัดสอนอัศนีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือหัวหินทุกคนจะหนึ่งเดียวตรงทางใกล้ๆกับ G House Hotel ทุกคนเดี๋ยวกินก่อนนะอร่อยมากเมื่อเช้าพาลงทะเลแล้วเห็นทะเลหรือยังล่ะเออคลิป อี พี ที่แล้วอะเนี่ยใกล้โรงเรียนหัวหินเลยเจ๊ดินนะฮะเป็นแบบว่าหัวหินต้นฉบับเลยนะจ๊ะทุกคนเจ้าแรกของหัวหินเลยนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก อืมอร่อย อืม หัวหินเป็นเมืองที่แบบว่า นักมวยดังราชวังงามวังไกลกังวลเนี่ยทุกคนตรงนี้ก็เป็นเขาหินเหล็กไฟวัดเขาต้นงิ้วเขาน้อยวัดเขาน้อยไปไกลไหมคุณแม่
เขาน้อยปานเหรอ
เขาน้อยที่นี่แหละวัดเขาน้อยหัวหินเนี่ย
อ๋อวัดเขาน้อยนี่ไม่ไกลหรอกหนู
ไม่ไกลจากวัดเขาต้นงิ้วไหม
ไม่นะเขาน้อยอยู่นี่
เขาน้อยไปทางไปทางเลี้ยวซ้ายเนี่ยเหรอ
แต่ตรงนี้แต่หนูเดินตรง ไอ้หนูเดินตรงช่องเนี้ย
ไหน
เดินตรงมีแยกเห็นไหมมีแยกเนี่ย
ตรงเข้าไปนั่นเหรอ
อ่าแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอ่า
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเห็น
ถ้าเดินเลี้ยวไปเรื่อยๆเดินเดินตรงเข้าไปป้าจะมีทางซ้ายไปถามเขาว่าเขาน้อยไปทางไหนคะ
เอาเห็นเห็นมีเมื่อวานใครบอกว่าไปทางซ้ายมือนี่ไปทางวัดห้วยมงคลไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้เขาน้อยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
อืม
เขาน้อยมีงานบ่อย
แต่ตรงนี้ไปทะเลไม่ไกลเลยคุณป้าอืมไม่ไกลแล้วก็ได้มุมมอง
ไม่ไกลเลยไม่ไกลเลย
unseen ไม่เหมือนใครด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่บางคนไปลงตรงนู้นใช่ไหมไปลงตรงที่มีคนเยอะๆตรงนู้นอ่ะ
ฮะ อ่า
แล้วก็ในพระแม่ทับทิมตรงนั้นก็เป็นโขดหิน
ใช่
อาจจะเป็นหินนะทุกคน
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
แต่ตรงนี้จะเป็นแบบหาดทรายสวยๆเล็กๆนะพูดถึงเนาะสวย่อีกแบบหนึ่งไงฉันก็มาพักที่
ใช
G House ก็เดินมาหาก๋วยเตี๋ยวเรือของป้าดินตรงเนี้ยเจ๊ดินอ้าว
เอาน้ำดื่มอะไรเปล่า
อืม คือถ้าเกิดมาแถวโซนนี้นะฮะโรงเรียนหัวหิน โรงพยาบาลหัวหินก็ไม่ไกลนะแต่โรงเรียนหัวหินนี่เขาจะเปิดเพลงพี่เบิร์ดเพลงเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์เพราะๆให้ฟังทุกเช้าเลยแล้วก็เดินมาเจ๊ดินตรงนี้ก็ไม่ไกลไม่กี่ก้าวจริงๆจะเดินลงทะเลไปก็ประมาณ แปดเก้าร้อยไปไม่กิโลนิดๆทุกคนก็ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟด้วยนะจะไปวัดหัวหินก็สะดวกจะไป หัวหินห้าสิบเอ็ดตรงนั้นก็จะเป็นโรตีชาชักบางนาราเลยไปก็จะเป็นเออพระราชวังไกลกังวลเลยทุกคนจ๋าดูสินี่เป็นแบบแห้งนะฮะอยู่เราอยู่ร้านเจ๊ดินทุกคนจ๋า อืม เราจะไปวัดวัดเขาตะเกียบก็มีรถสองอร่อยมากทุกคน อร่อยเลิศ อันนี้เป็นแนวแบบน้ำพริกหัวเผามันก็หรอ อืมมีสองน้ำน้ำส้มสองน้ำพริกนะทุกคนเลิศคุณภาพมาก นะฮะเจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าวังจากทุกคนค่ะหัวหินเจ้าแรกดั้งเดิมเลย ต้องมาหาทุกคนวันสองวันไม่พอหรอกมาหัวหินนะต้องเป็นอาทิตย์แต่ใครจะว่างอ่ะทุกคนใช่ไหมบางคนก็มาเที่ยวไปเช้าเย็นกลับนั่งรถไฟมา เดินลงทะเลแต่ถ้ามาพักต้องบอกเลยว่า <coughs> G House เท่านั้นทุกคนจ้ะแถมตรงนี้ใกล้วัดด้วยนะ ใกล้วัดใกล้วังไปวัดพระราชวังไกลกังวลไปสวนหลวงสิบเก้าไร่ก็ไม่ไกลนะเดินไปเรื่อยๆสามกิโลทุกคนถ้าเป็นสวนหลวงนะฮะแต่ถ้าไปทะเลก็ประมาณกิโลกว่าไปรถไฟก็กิโลครึ่งทุกคน ใช่ไหมแต่บางคนมานี่ไม่รู้หรอกว่าควรจะไปไหนหลงหมดเลยแต่หลงหัวหินหลงมนต์เสน่ห์นี่ไม่ว่านะฮะ มาอืมอร่อย มาร้านเจ๊ดินก็เลิศค่ะ อร่อยมากว่ะ ตรงนี้ก็จะมีชาอ่าวชานกฮูกก็อร่อย เดี๋ยวจะต้องไป ไปสำรวจซะหน่อยค่ะชาอ่าวชานกฮูกหนึ่งเดียวตรงข้ามกับโรงเรียนหัวหินใกล้กับ G House ใกล้กับเจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน เนื้อนุ่มด้วยนะ อืมอร่อย อร่อยมากสุดยอดอืมอร่อย
ตามมาสิค่ะ
อืม อืมอร่อยมาก อย่างที่บอกว่าของดีของดังเมืองหัวหินมีเยอะนักร้องดังๆเยอะพี่แหวนจิติมาสุตสุนทรก็คนหัวหินนะเมืองนักมวยดัง พยาวภูลพลักผลกิ่งเพชร นักฟุตบอลก็มีเนาะปิยพงษ์ผิวอ่อนก็คนประจวบทุกคนนี่ฮะ สุดยอดอร่อยรสทุกคน อ่าเขาบอกว่าหัวหินเมืองอะไรนะป้าคำขวัญเขาว่าทะเลอะไรนะ ทะเลสวย
เออ
นักมวยดัง
เออ
แล้วอะไรอีก
หาดทรายขาว
พระราช พระราชวังงาม
เออหาดทรายขาวด้วยแหละ
หาดทรายขาวด้วยเหรออ่านั่นแหละมันจะอยู่ใน
ทรายสวยกว่าเพื่อนเลยไม่คือไม่สวย
ทรายละเอียดเนาะที่นี่อ่ะอืม
เออ
อืมอร่อยมาก อืม สุดยอดทุกคนนั่งรถไฟมานะไม่ว่ามันจะมาจากบันดังมาจากเหนืออีสาน มาลงหัวหินทุกคนแล้วก็เดินมาที่นี่ได้เลยทุกคน ก็จะรู้เลยว่า ทะเลสวยๆทรายขาวๆอยู่แค่เอื้อม ที่พักเลิศๆเดินไปวัดเนาะเมื่อวานเราไปวัดมาตั้งเกือบสี่วัดเนี่ยทุกคน อืม เมื่อวานตกใจมากคุณแม่ไปเจอแบบวัดสี่วัดอยู่ใกล้ๆกันเลยประตูวัดติดกันเลย
แยกทางเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เนาะ โชคดีมากเลยเมื่อวานที่มาผ่านร้านคุณแม่ก็เลยหมายตาเอาไว้ว่าจะมาเจ๊ดินวันนี้ไง วัดสุขสำราญวัดห้วยต้นเขาต้นงิ้วมีพระพุทธไสยาสน์สวยแต่อีกสองวัดไม่ได้เข้าไปเพราะไม่มีเวลาวัดต้นเกตก็ไม่ได้เข้าอีกวัดหนึ่งวัดอะไรธรรมสถานอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าวัดอันนี้มันก็กว้างขึ้นใหม่อ่ะ
แล้วตรงนั้นก็ทางขึ้นเขาหินเหล็กไฟได้ด้วยเห็นบอกว่าเห็นพี่วินบอกว่าสองกิโล
ใช่แยก เออ
ขึ้นไปเดินขึ้นไปก็ได้เนาะเขาบอกแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะเป็นเขา
เหนื่อยเหนื่อยเย็นแล้วหนูมา
ที่นี่มีเขาเยอะเนาะเขาหินเหล็กไฟเขาต้นงิ้วเขาน้อยอย่างเงี้ยวัดเขาน้อยก็ยังไม่คุณแม่บอกว่าวัดเขาน้อยตรงไปตรงนี้ได้กิโลกว่า อ่ะอีกรอบหนึ่งไปวัดห้วยมงคลทางนี้ทุกคน นะฮะตรงนี้ก็จะเข้าทะเลลงทะเลผ่าน G House ก่อนเนาะแล้วโรงเรียนหัวหิน อ่าแล้วก็ไปรถไฟกิโลกว่าๆทุกคนจ๋า นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะเจอกันเราจะไปชาอ่าวชานกฮูกค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะพาไปอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลย นะฮะปังมากชานกฮูกนี่เขาดังตั้งแต่อยู่ในเมืองกรุงสยามประเทศไทยนี่มาที่หัวหินด้วยทุกคนจ๋าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นี่ค่ะโอ้ยตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ๊ดินทุกคนป้าดินนี่ฮะคุณแม่ตัวจริงเสียงจริงเลยคนนี้เลยจ้ะโอเคนะ เจอกันมาหัวหินง่ายดายนั่งรถไฟมาเดินมาร้านนี้ได้เลยฮะก็จะนอนที่ G House แบบอลังการมากห้องเลิศหรูราคาจับต้องได้ทุกคน นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะนั่งรถไฟกลับพระนครแล้วจ้า